รัฐบาลจีนแก้ปัญหาที่จอดรถที่จำกัดในย่านใจกลางเมือง ตามแผนปฏิบัติการการจัดการจราจรในเมืองปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการเพิ่มจุดจอดรถร่วมหรือ shared parking หมื่นจุด และสร้างจุดจอดรถใหม่อีก หมื่นห้าพัน จุด หนึ่งในมาตรการแก้ปัญหาที่จอดรถไม่เพียงพอในย่านที่อยู่อาศัย คือการใช้ที่จอดรถร่วมหรือ shared parking โดยให้อาคารสำนักงานและอาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ เปิดพื้นที่จอดรถที่ไม่ได้ใช้ในช่วงกลางคืน ให้เป็นที่จอดรถแบบเสียเงิน เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยในชุมชนสามารถนำรถไปจอดได้
相当于它并没有增加车位，而是时间上，
รองหัวหน้าส่วนการจราจรคณะกรรมการจัดการเมืองเขตไห่เตี้ยนกรุงปักกิ่งกล่าวว่า
呃，提供的一个错时定点服务。
มาตรการนี้เป็นการบริหารทรัพยากรโดยไม่ต้องสร้างที่จอดรถใหม่
它实际上是最优的一个解决途径。在停车时间上，我们建议
ตามช่วงเวลาที่มีข้อจำกัดเรื่องการจอดรถเช่นช่วง
是晚七点到早七点，时间呢也要看停车场的实际的情况，
หนึ่งทุ่มถึง เจ็ดโมงเช้า
还有居民的。
ผู้รับผิดชอบที่จอดรถบนถนนไห่เตี้ยนกล่าวว่า
有这个社区的居民情况，我们依然
บริเวณนี้ต้องมีการจัดการเรื่องที่จอดรถตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
跟居民和社区的效益，然后也同时呢，也有让居民呢有。
ซึ่งตอนนี้กำลังร่วมกับชุมชนและผู้อยู่อาศัยในการบริหารจัดการที่จอดรถให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด